บพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพงทุกคนมาพี่น้องลาบซี้นครับผม ต้มขมมึงต้มห้องพี่น้อง โอ้ยไม่ได้แต่แซ่บบ่พี่น้องเอ้ยต้มขม ผักเต็มจานหม่ำน้ำพี่น้องหม่ำเมืองพลมาพี่น้อง เมนูนี้ก่อนสิพาน้องมาหน้าไปฉีดวัคซีนสวัสดีครับพี่น้องมามาพี่น้องเอาแซ่บๆเหมือนกัน มาเอาลูกเขามาให้พี่น้องเห็นหน้าเห็นตาเนี่ยชุดเก่าชุดเดิมนี่แหละเบ้ากัน
โอ้ลายสุดอยู่เด้อมาหน้าเยอะแยะนะสุดพ่อกับแม่ไม่ได้ครึ่งนะ
บ่แต่เช้าวันนี้เพิ่นหมอก็เปลี่ยนชุดเดียวความหมายนะเพราะว่าแต่ละมื้อเพิ่นหาชุดพี่น้อง
อืม
อืมครับแล้วข้าวเหนียวเหนียวพี่น้องว้าต้มขมมาแซ่บ
เอาพักให้อีหลานในจักใบเอาที่มันเป็นก้านยาวๆ
ก้านยาวๆไหนเนาะเอานี่มาละมาเด้อพี่น้องมาเด้ออืมอืมลาบก็แซ่บแบบนึงต้มกับแบบนึงหม่ำกับแบบนึงพี่น้อง
นี่ไง เจ้านี่กินแต่ลาบเนาะ
อืมแนวอื่นมันก็แซ่บนะพี่น้องมาลาบแกงน้ำใหม่เป็นแนวว่าเป็ดอันนี้หม่ำเมืองพลพี่น้องอืมกระเทียมพริกขี้หนูเราว่ากินบ่ครับ
โอ้ยบอคอยสินอนนี่เบิ่งแล้วมันนาน้อยมันนาน้อยจะอาบน้ำไหมลูกไปอาบน้ำไปกินข้าวเสร็จไปอาบน้ำเนาะ
โอ้ยแมงวันนี่ก็ได้เนาะ
เดี๋ยวแม่อาบน้ำให้โอเคอาบน้ำแต่งตัวสวยๆจะไปหาหมอกันแล้ว
อืม
ไปฉีดยานะแต่งตัวสวยๆนะเดี๋ยวแม่ใส่ชุดอีโปงเดี๋ยวแม่ใส่ชุดอีโปงให้เอาเปล่าอะใส่เปล่าชุดอีโปงอ่ะอืมใส่เปล่าหรือใส่กางเกงยีนกางเกงยีนนี้อ้ายคนนี้ซื้อมาให้น้อง
อืม
นี่เหรอ ใส่เปล่า ใส่กางเกงยีนหรือจะใส่กระโปรง
มุ่งรับ
มานาใส่มานาต้องแต่งตัวสวยๆ แต่งตัวได้สองสไตล์ เออ โอ้ย เต็มหนาอีแม่แล้ว
มุ่งพอ
มามุงอ่อนมอนอ่ะ
บอลนอนข้างนอกไอ้บ่ เล่นมือถือเล่นคอม
เอาของคนหนาคนตา เดี๋ยวแม่จะพาไป ประกวดนางงามชาวไทยไปบอก
อืม
<laughs> ไปเปล่า
แซ่บ
โอ้ยเหนื่อยอยากนอนเหลือเกินอยากหลับเหลือเกิน
เดี๋ยวนอนกับพักผ่อนมือนั้นไปฉีดไว้เหรอ
ชีวิต ไม่ได้คุณหมอไม่เข้าพรุ่งนี้น่ะ
อืม
คุณหมอเขาเข้าวันนี้ ไม่อยากฉีดกับพยาบาลอยากฉีดกับหมอ ฉีดกับคุณหมอวิภาพรนะ หมอวิภาพร
หม่ำนั่นก็แตกต่างจากส้มเลยพี่น้อง ผมมันก็จะเป็นแนวหนึ่งรสชาติหม่ำกับแนวหนึ่งแซ่บคนละแบบ
แต่มันมากินสมอะไรกว่าหม่ำ
อืม
สมงัวสิแซ่บกว่า
อืม เขาติดมือนะ
ลงไปอาบน้ำเนาะ อาบน้ำบ้านปู่เนาะไปบ้านปู่ แม่ก็จะอาบแหละ
อืม
ลงไปอาบน้ำฝน ที่บ้านไม่มีน้ำอาบเลย
อืม
น้ำอาบกับบ่มีได้พี่น้องเอ้ยน้ำบ่ไหล
อืม
ถ้ามูจักว่าน้ำบ่ไหลจังซี่ตั้งแต่เมื่อวานนี่ โต้งน้ำฝนไว้ก็ใส่ก็ดีเมื่อคืนก็บ่ขึ้นพ่อเนาะมันเมื่อยเนาะว่าแล้วก็เมื่อย
อืม อุ้มอะไรมึงทำ
บ่ไหลตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
น้ำบอก มดนี่เลย
ตัวกินหม่ำปั้นตัวกินกับอัน โอ้ย
อืม
กินหม่ำยังยังกัดกินแบบนั้นเลย
มันแซ่บ มันได้บรรยากาศด้วย ได้อารมณ์ด้วย
เออ กินบดกินหมูนะ
อืม นี่พักเมฆเลยมั้ง อืม อ๋อแม่น คือส่งแต่ยอดกว่ากัน
กอก
อืม เพื่อนเขาพักเมฆให้ อืม
กระดัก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  กระดัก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 
มันมุ่งคนมันดีแขก
กระดักกระดักกระดัก เอาเอากระดัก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  กระดักกระดักกระดัก กระดักกระดักกระดัก กระดัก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  โอ้ยดอกกระดัก กระดักกระดักกระดัก มานาไม่ป่วยแต่แม่ป่วยแล้วนะ
มันน่าแข็งแรง
ร่างกายแม่สู้หนูไม่ได้เลย มานานี่สุดยอดเลยร่างกาย แม่นะป่วยละ เดี๋ยวป่วยเดี๋ยวป่วย กระดัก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  กระดัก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  เฮ้ยจะเป็นยังดอก อันเก้าอี้ประธานนะประธานนี่ สะออนนี่นะ สะออนอันลืมถือไปเด้อพี่น้องเอ้ย ถือไปแต่โตมันแบบอันนี้ถ้าลืมบัดนี้
อืม
ก็เริ่มบัดนี้นั่ง ประธานตำแหน่งเหรอ มานาเป็นประธานเหรอลูก ว้าว อ้าวตี อีหลาเป็นประธานสิ
อืม
ของนาทิพย์คนสวยซื้อให้นาทิพย์คนสวยเนี่ย
อ่อนเนาะ
นาทิพย์จ๋า
อืม
หนูคิดถึงนาทิพย์จังเลย นาทิพย์คนสวยจ๋าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่มุกดาหารนะคะ ที่นี่เจอไม่ได้ค่ะพี่น้องจ๋า คือตอนนี้ มันไม่มีที่อยู่เลยมันรกมาก ก็สิให้ ใครมาตัดหญ้าให้หาเด็กน้อยท่านมาตัดหญ้าให้ก่อน มันหกค่ะ เท่ากับมีเครื่องตัดหญ้านะถ้ามีตัดเองดีกว่า
อืม
มันตัดจะเป็นแต่พี่น้องเออแต่ไม่มีเครื่องตัดหญ้า
เดินตัดเป็นกัน
มานาจ๋า มานาจ๋า มาหาแม่จ๋าหน่อยเร็วแม่มนจ๋า นี่แม่มนจ๋า ไอพ่อเพชรจ๋า เอาโอ้ย
ได้เอาน้องไปอะไรล่ะ เดี๋ยวมันดีความเนี่ย
เอาผักให้ลูกสิ
อืม
เขาอยากได้ผัก เอาเอาทางตาพอดีแล้วเนี่ย
อืม เดี๋ยว แม่บนนอนเอาพี่น้องย่างเทเลย
ไปอาบน้ำบ้านคุณปู่ปะ
อืม
แม่พาไปอาบน้ำปะ ไปหาปู่แหลมพอดีเลย
ไม่อยู่ครับ
ปู่แหลมก็ไม่เอาอะไรเอาหน่อไม้ถุงหนึ่ง กับหม่ำสองถุงแค่นั้นเฮ็ดพอบ่เอาอ่ะพอ
เมื่อกี้มาไม่มีใครอยู่เลย
พอบ่มีแขวนะ พอเอาบ่เฮ็ดพอบ่พอบ่กินเฮ็ดพอค่ะ
ว่าไปซื้อยายุ่งมากเพื่อนไผอยู่เนี่ยเนี่ย
ไม่เห็นก็ไม่เป็นไรเราก็ไปอาบเลย แม่ก็จะอาบด้วย
ดูกล้องให้พ่อหน่อย ไม่รู้ว่ามันถ่ายหรือเปล่า
เออ กระแดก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  กระแดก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  กระแดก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  กระแดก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  กระแดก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 
เพื่อนบ่พี่น้อง
แฝดสยาม
อืม
จักพี่สังดอก อิ่มหรือยัง
กินข้าวหลายพี่น้องเดี๋ยวปั้นเหนียวแบบ เขาเป็นเหนียวดีเขารุ่ง
อิ่มก็บอกพี่น้อง
ครับ
กระแดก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 
อืม
กระแดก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  โอ้ย
เอา
กระแดกกระแดกกระแดก
ลาพี่น้องเร็ว
กระแดกกระแดกกระแดก
สวัสดีครับพ่อแม่คลิปไหนอย่าลืม
กด subscribe ไลค์แชร์กดหัวซิงไข่ใบมะกรูดใส่ให้น้ำเด้อพี่น้องจังแซ่บ
กำลังใจนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายจ้า